大家好นักเรียนป .5 你们好吗สบายดีเนาะ ตอนนี้เราจะมาช่วยนักเรียนทบทวนบทที่ 2 จุดหลักๆประเด็นสำคัญนะ A 你是泰国人吗คุณเป็นคนไทยใช่ไหม B 是我是泰国人ใช่ฉันเป็นคนไทย ส่วนประโยคนี้ A 你是泰国人吗คุณเป็นคนไทยใช่ไหม不是我是中国人ไม่ใช่ฉันเป็นคนจีน โอเคนักเรียนตอนนี้เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 7ตามที่นักเรียนเห็นเขาจะมีลูกศรชี้ให้นักเรียนดูเนาะคืออยากจะให้นักเรียนเนี่ยหาตัวหนังสือจริงที่เหลืออีก3ตัว คีย์ที่เขาต้องการจะอยู่ที่ไหน นักเรียนต้องใช้ ดินสอสี และใบสี ให้ขีดนั้นด้วยนะครับ หาให้เจอนะคะสู้ๆส่วนหน้าที่8นะครับนักเรียนต้องดู A B แล้ว A B เนี่ย A ก็คือ是แปลว่าใช่ B ก็คือ不是แปลว่าไม่ใช่ แล้วนักเรียนก็ดูจากรูปภาพ และตัวหนังสือจริงที่เขาเขียนมาอย่างข้อที่1เขาเขียนว่า这วงเล็บ狗狗ก็คือสุนัขแล้วตามด้วยรูปภาพ นี่คือสุนัขปะไม่ใช่เนาะงั้นเราก็ต้องปรับ เขียน B ใส่เข้าไปโอเคหน้าที่9ดูจากตัวหนังสือจริงมันยากๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้วง่ายมากอย่างเช่นตรงข้างบนผีเสื้อเขาคือให้คำที่แบบมั่วมากไม่ได้เรียนตามลำดับเนาะ อยากจะให้เราเรียนตามลำดับลงใส่เข้าไปในข้างล่างซึ่งก็จะเป็น你是英国人吗โอเคแล้วส่วนก้อนเมฆ ที่เขาให้มาก็คือ我们是泰国人หน้านี้ ยิ่งง่ายเลยนักเรียนเขียนแค่พินยินพอนะครับเขียนแค่พินยินเทียบดูกับหนังสือด้วย นี่เขาให้เราดูจากสนทนาดูจากเสื้อผ้าแต่ละคนเนาะ จะเขียนสนทนาให้ครบอย่างเช่นข้างล่างสุดสองคน เด็กหญิงคนจีนเขาถามว่า你是泰国人吗คุณเป็นคนไทยใช่ไหมซึ่งดูจากผู้หญิงที่ตอบเขาเป็นคนไทยถูกไหมเราต้องตอบยังไงดีคะ โอเคส่วนหน้าที่10เนี่ยคือข้างบนชุดแรก ฝรั่งเขาถามว่า你是中国人吗คุณเป็นคนจีนใช่ไหมเสร็จแล้วคนเกาหลีเขาต้องตอบว่า อะไรครับปฏิเสธก่อนถูกไหม不是我是韩国人แล้วส่วนชุดที่2คนนี้เขาถามว่า你是英国人吗เสร็จแล้วคนอังกฤษเขาต้องตอบว่า是我是英国人ส่วนหน้าสุดท้ายหน้าที่12ก็คือเขาให้เราดูจากตัวอย่างที่เขาวาดรูปเป็นสุนัขใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็เขียนมาเป็นประโยคเลย这是狗นี่คือสุนัข这不是猫นี่ไม่ใช่ แมว ซึ่งเราคิดว่าเนี่ยนักเรียนเขียนมาเป็นพินยินพอยกตัวอย่าง ข้อที่2นักเรียนก็วาดรูปเป็นแมวเสร็จแล้วก็เขียนว่า这是猫นี่คือแมว不是老虎ไม่ใช่เสือ